สวัสดีครับพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องซุผู้ซุคนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง เปิดคลิปมื้อนี้ก็สิได้มานั่งเว้าก่อนนะครับ ก่อนสิไปเฮ็ดแนวกินนะครับ ก็สืบเนื่องนะครับ ผมก็เห็นคลิปนี้สี่ สี่มื้อ สามสี่มื้อแล้วครับ คลิป เป็นคลิปอยู่ใน TikTok นะครับ คลิปที่นักท่องเที่ยวไทยนะครับ ที่ไปถูก ถูกค่าปรับนะครับ อยู่ อยู่แถวประตูชัยนะครับ อยู่เวียงจันทน์นะครับ ข้อหาก็คืออย่างที่พี่น้อง ถ้าพี่น้องหลายคนเบิ่งใน TikTok นะครับ ก็สิรู้อยู่นะครับว่าข้อหาก็คือไปเที่ยวโดยบ่มีไกด์นะครับ ก็คือหลายคนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี หลายคนก็เป็นห่วงผมนะครับ ที่ผมสิเฮ็ด อ่า พาพี่น้องไปเที่ยวนะครับ ก็คือเพิ่นก็เป็นห่วงนะครับ เพิ่นก็ย้านถูก ถูกคือแบบนี้นะครับ อันนั้นกรณีนั้นก็รู้สึกว่าเพิ่นถูกปรับแสนห้า แสนห้าพัน แสน เอ๊ย แสนห้าหมื่นกีบ น่าสิเทียบเป็นเงินลาวก็ประ เอ๊ย เป็นเงินไทยก็ประมาณสามร้อยบาทนะครับ อ่า กฎหมายนี้คนลาวบางคนก็อาจจะงงนะครับ คนไทยแฮ่งงงคัก นักท่องเที่ยวแฮ่งงงคัก ถ้าเป็นทัวร์แบบ ถ้าผม เท่าที่ผม อ่า ถามคนรู้จักมา ถ้าเกิดว่าไปเกิน ไปเป็นกลุ่มเกินสา เกินสี่คนนะครับ มันต้องมี มันต้องมีไกด์นำเที่ยวนะครับ ต้องมีไกด์นำเที่ยวไปมัน เพราะว่ามันจั่งสิถูกนะครับ ถ้าไปสามคนแบบปกติ เอ้อ ก็บ่มี บ่ บ่น่าจะมีปัญหา แต่ว่าไอ้ถ้าตามในคลิปนั้นผมก็บ่แน่ใจนะครับว่าเพิ่น เพิ่นไปจักคน แต่ว่าเพิ่น เพิ่นไปกับโรงแรมนะครับ เพิ่นไปกับรถโรงแรม เพิ่นไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็เพิ่นแวะถ่ายรูปอยู่ประตูชัยนะครับ เพิ่นก็น่าจะมี อ่า เจ้าหน้าที่โรงแรมไปนำอยู่มั้งครับ ที่ ที่ ที่ไปนำนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าไปเคลียร์กัน แต่ว่าก็ถูกปรับนะครับ ถูกปรับหนึ่งแสนห้าพันกีบ หนึ่งแสนห้าหมื่นกีบนะครับ ถ้าเป็นเงินไทยก็สามร้อยครับ ก็ ก็พี่น้องหลายคนก็เพิ่นก็แม้กระทั่งน้องญาติพี่น้องผมนะครับ ก็เพิ่นก็ส่งเมสเซจมาก็แบบว่า เออ สิเฮ็ดอันนี้ก็ให้ระวังแหน่นะครับ ก็ผมก็ขอบ ขอบคุณขอบใจแล้วก็สำหรับ อ่า ความเป็นห่วงนะครับ อันนี้ แต่ว่าผมก็มีคนหลายคนแบบหมู่ก็ ก็ถามมาหลายนะครับว่า เออ สิบ่เจอแนวนี้บ่นะครับ ถ้าเราไปเป็นกลุ่มนะครับ บ่เกินสี่คนก็น่าจะบ่มีปัญหาครับ อ่า แล้วก็ถึงจะมีปัญหาก็คือเราก็สามารถ คุยกันได้อะครับกับตำรวจลาว เพราะว่า เออ หลายคนก็สิบ่เคยไปก็สิรู้สึกย้านนะครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้ว่าผมแบบว่าเก่งนะครับ ก็ ผมก็แบบ เอ่อ มัน มันสามารถคุยกันได้อะครับกับตำรวจลาวเรา เพิ่นก็เป็น เป็น เว้า เว้าภาษาเดียวกันกับเรา มันก็อาจจะคุยง่ายกว่าประเทศอื่นน่ะครับ แต่หลายคนก็บอกว่า เออ ที่บ่ได้ไปสัมผัสน่ะครับ ก็คือว่าเพิ่นสิฟังเขาเล่ามา อันนี้เพิ่นก็บ่ได้ผิดดอกครับ เพิ่นก็จะคิดว่าประมาณว่า เอ่อ มันเถื่อน มันเป็นระบอบปกครองแบบ อ่า คอมมิวนิสต์ มันก็สิแบบว่าเอาจั่งใดก็ได้นะครับ อันนี้ผมเข้าใจครับ ผมเข้าใจ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเราสิเฮ็ดอิหยัง เราก็ต้องมีความมุ่งมั่นแล้วก็ แล้วก็ อ่า คิดว่าเจ้าของต้อง ต้องผ่านอุปสรรคนั้น แล้วต้องเฮ็ด อ่า ต้อง ต้องพบ ต้องแก้ปัญหาตรงนั้นน่ะให้ดีที่สุดนะครับ ผมว่าผมน่าจะแก้ได้นะครับ เพราะว่าผมไปแต่ละเทื่อผมก็เจอปัญหาบ่คือกันนะครับ แต่ว่าผมก็สิเลือกบ่เล่านะครับ แต่ว่าผมว่าผมสามารถเอาตัวรอดได้นะครับ เท่าที่ผ่านมา ก็อันนี้บ่ได้ว่าเจ้าของเก่งนะครับ แต่ว่าก็คือ มัน มันจั่งใดล่ะพี่น้อง มันเป็นประสบการณ์นะครับ ไปแต่ละเทื่อเราก็ได้ อย่างที่พี่น้องเห็นน่ะครับ บาง บาง บางคลิปผมก็ ผมก็ ผมก็ถ่ายนะครับ คลิปอย่างเช่นที่ว่า อ่า ตัวผมเองเฮ็ด เฮ็ด เฮ็ด อ่า พาสปอร์ตผมเหลือแค่ แค่ห้าเดือนนะครับ จริงจริงเอาหกเดือนมันจั่งสิเอารถข้า ข้ามได้ หก เหลือบ่ต่ำกว่าหกเดือนนะครับ มันจั่งสิเอารถข้ามได้ แต่ว่าก็ ก็ข้ามได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าเราต้องไปเฮ็ดบัตรขาว แต่ว่าระยะเวลาน่ะมันสิอยู่ได้แค่สามมื้อนะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์ แล้วก็ประสบการณ์อีกหลายหลายอย่างที่เกี่ยวกับ อ่า ใบ อ่า ศุลกากร เกี่ยวกับรถอิหยังนี่ ก็เคยถูกมาเบิดล่ะครับ กับตำรวจลาวผมก็เคยถูก เคยถูกโบก เคยถูกอิหยัง แต่ว่าผมก็คุยได้อะครับ เพราะว่าเพิ่นคุยภาษาเดียวกันอยู่แล้วนะครับ มัน ถึงอาจสิเสียค่าใช้จ่ายไปบ้าง แต่ว่าเราก็แลกนะครับ มันก็ต้องกล้าแลกนะครับ มันก็อาจสิบ่แพงนะครับ มันก็สำหรับผมอะ ผมว่าบ่ มันบ่แพงดอก แลกกับการเราบ่เสียเวลานะครับ เราก็ต้องทำใจยอมรับให้ได้ล่ะครับว่ามัน มัน มันมี มันมีอยู่แล้วนะครับ อยู่ไทยก็มี อยู่ไทยก็มีคนลาวมาก็ถูกนะครับ มันก็ ผมว่ามันบ่ค่อยต่างกันปานใด แต่ว่าอยู่ลาวน่ะคือแบบว่าส่วนมากมันสิเป็น อ่า เรื่อง เรื่องเล่ากันมาปากต่อปากนะครับ แล้วก็มันก็อาจผู้ ผู้ลางคนเพิ่นก็อาจสิไปเจอ เจอแบบเรื่องบ่ดีคักคักมานะครับ อันนั้นก็เข้าใจเพิ่นได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผมเรื่อง เรื่อง เรื่องที่แบบไปเที่ยวนี่ ผมรู้สึกว่าผม มันยังบ่ได้หนักหนาสาหัสอะครับ หนึ่งคือแบบไปนอนโรงแรมมันก็บ่มีปัญหาอยู่แล้วครับ สองก็คือไปบ่ได้ บ่ได้ห้าคนหกคนนะครับ ไปแค่สามสี่คนมันก็บ่มีปัญหานะครับ แล้วก็ อ่า กับตำรวจ ผมก็ ผมก็ว่าผมเกือบทุกรอบนะครับ ที่ ที่คุย ได้คุยกับตำรวจ เพิ่นก็บ่ บ่ได้ว่าคุยยากนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องอาศัย อาศัยศิลปะในการเว้านะครับ นั่นล่ะพี่น้อง มันก็ ก็เข้าใจนะครับ เข้าใจทุกคน แต่ว่าก็เข้าใจความเป็นห่วงของ ของพี่ของน้องที่ ที่ ของ เอฟ ซี ที่เพิ่นส่ง ส่งมาให้ ส่งความห่วงใยมาให้นะครับ แล้วก็ถามนะครับ ก็ขอบคุณหลายหลายนะครับ ก็บ่มีหยังล่ะครับพี่น้อง สำหรับผมก็ถือว่ามันเป็นเรื่อง อ่า เรื่องที่ต้องพบเจออยู่แล้วนะครับ ที่ ที่ ที่สิไปเที่ยวนะครับ อืม ก็ มัน มันก็เป็น ผม ผมเชื่อเหลือเกินว่า อ่า ที่เขาเจอน่ะ เขาต้องเสียความรู้สึกล่ะครับ ผมก็เสียความรู้สึกตอนแรกแรกที่ผม ที่ผมเจอนะครับ ผมไปดู๋ดู๋ผมก็เลยแบบพยายามที่ ที่สิทำความเข้าใจกับ กับบริบทของประเทศเขาน่ะครับ ว่าประเทศเขามันต้องเป็นแบบนี้นะครับพี่น้อง ผม ผมเข้าใจได้ครับ แล้วก็ผมว่าผมน่าสิสามารถ สามารถนะครับ ผมสามารถเลยแหละว่าผมสิเฮ็ดได้แบบนี้อะครับ โดยที่แบบว่า อ่า ที่ ที่บ่ให้ อ่า ที่บ่ให้ อ่า ที่บ่ให้ อ่า คนที่สิให้พาไปเนี่ย ได้รับความเดือดร้อนจากจุดจุดนี้นะครับ ผมว่ามัน มัน มันเคลียร์กันได้นะครับ ถ้าบ่เหนือบ่ากว่าแรงนะครับ ก็ ถ้าพี่น้องบอกว่าลางคนก็บอกว่าถ้ามีแบ็กอยู่พู้นดีก็โอเคครับ แต่ว่าก็ ก็มีพี่ที่อยู่กรุงเทพเพิ่นเป็นคนลาวเพิ่นก็โทรมา โทรมาคุยนำอยู่ครับ เพิ่น เพิ่นก็ขอบคุณ ขอบคุณพี่เพิ่นหลายหลายนะครับ เพราะว่าพี่เพิ่นบอกว่า เออ ถ้ามีอิหยังก็ปรึกษาโทรหาพี่เพิ่นได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นก็มีพี่อยู่ อ่า มี มีอ้ายมีเอื้อยอยู่ อยู่ทาง อยู่ ทำงานอยู่รัฐกรลาวนะครับ เกี่ยวกับท่องเที่ยวน่ะ เพิ่นก็ว่ามีหยังก็โทรหาเพิ่นได้นะครับ ถ้าเรา ถ้าเราสิเฮ็ดเป็นกิจจะลักษณะแบบเป็นทัวร์ใหญ่ใหญ่ปานนั้นน่ะ คือเราต้องเฮ็ดถูกกฎหมายนะครับ แต่ว่าในที่นี้อะก็คือแบบอย่างว่าล่ะครับ ก็ผมก็รับบ่เกินสี่คนนะครับ นั่นล่ะครับพี่น้อง ก็พี่น้องหลายคนก็ เอ่อ ติดต่อเข้ามาเรื่อยเรื่อยนะครับ ก็บางคนก็ยังบ่ทันได้ confirm นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ก็ขอบคุณขอบ ขอบใจหลาย อย่างน้อยก็คือแบบ เออ อย่างน้อยเพิ่นก็ได้ถามนะครับ เป็นข้อมูลนะครับ แต่ก็มีคนแบบว่าเพิ่น เพิ่นติดต่อเข้ามาเรื่อยเรื่อยอยู่ครับ ผมก็เขียน เขียนแผน เขียน อ่า ราคาไปให้เพิ่นนะครับ เพิ่นก็ อ่า ตอบรับ แต่ว่ายังบ่ทันได้กำหนดมื้อนะครับ ก็ขอบคุณขอบใจพี่น้องหลายหลายเด้อครับพี่น้อง ปะ เดี๋ยวพี่น้องนั่งเว้าหลายก็สิเบื่ออะครับ ก็จั่งใดก็ อ่า ขอแสดงความเสียใจนะครับ เข้าใจในความรู้สึกของนักท่องเที่ยวที่ ที่ ที่ไปเจออยู่ในคลิปนะครับ ผมก็เข้าใจได้ครับพี่น้อง ว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบมันเสียไป บางคนก็สิบ่ไปอีกนะครับ นั่นล่ะครับพี่น้อง ปะ เดี๋ยวผมก็สิได้พาพี่น้องไปเฮ็ดแนวกินก่อนครับ แกงเทโพครับมื้อนี้ เฮ็ดแกงเทโพกินข้าวแลงครับ กับผัดกะเพรานะครับ ผัดกะเพราไก่ กินข้าวแลง หุงข้าวครับพี่น้องมื้อนี้ เปิดคลิปก็นั่งเว้าอยู่สวนดอกไม้ครับ ตอนนี้ก็สี่โมงแลงก็ร้อนแหน่ครับ แต่ว่าแดดกำลังสิลงแล้วครับพี่น้อง ดีที่ว่ามันบ่ร้อนแรง เมื่อเช้าฝนตกนะครับ อากาศก็ดี ดีฮอดตอนเที่ยงพู้นล่ะครับ ปะพี่น้อง เฮ็ดแนวกินกัน มาพี่น้อง มาแกงกันครับพี่น้อง อันนี้ก็คือหมูเฮาหั่นล่ะครับ กับผักบุ้งนะครับ น้ำมะขามเปียก ส้มบักหูดนะครับ หน่วยบักหูดนะครับ เอาไว้สิบีบใส่ให้มันหอมนะครับ ใบมะกรูดฉีก พริกชี้ฟ้านะครับ แล้วก็พริกแกงนะครับ เครื่องปรุงก็ทั่วไปครับพี่น้อง เฮ็ดเตาไฟครับมื้อนี้ โอ้ย ร้อน ตะเว็นกำลังสิตกดินครับ สี่โมงกว่าห้าโมงแล้วครับ เฮ็ดแนวกินบ่ยากดอกครับพี่น้อง ยากแต่นำเตรียมกับเก็บนั่นล่ะครับ มาครับ ผมสิมาแกงให้เบิ่งครับ แรกก็ตั้งกะทิก่อน เอ๊ย ตั้งกะทิก่อนครับ หัวกะทิเนาะ ผมใช้กะทิกล่องนะครับ มันจั่งสะดวก ผมสิใช้พริกแกงผสมคือเก่าครับ เพราะว่าเรือนผมมีพริกแกงสองอัน พริกแกงตลาดกับพริกแกงใต้อะครับ พริกแกงก็สิสีแดงแหน่จักหน่อยครับ ใส่หั้นก็พริกแกงใต้นะครับ ก็สิคนนะครับ กะทิแตกมัน คั่วพริกแกงกับกะทิให้มันหอมนะครับ พอหอมแล้วเอาหมูลงครับ คั่วหมูจนให้มันเหิมพู้นล่ะครับพี่น้อง ครับ คั่วหมูจนมันหอมสิสุกนั่นล่ะครับพี่น้อง ก็ใส่ผงชูรสนะครับ เกลืออย่าฟ้าวใส่เด้อครับ เพราะว่าพริกแกงมันมี มันมีเกลืออยู่แล้วครับ ใส่น้ำปลาเพื่อความหอมจักหน่อยครับ ใส่ใบบักกูดฉีกลงไปครับ หอมหอม เอาจะใส่ตอนท้ายนำนะครับ ทีนี้เราก็สิใส่กะทิส่วนที่เหลือนะครับ เพราะหมูสุกแล้ว ถ้า ถ้าเดือดบาดนี้ก็สิใส่ผักบุ้งนะครับ แกงเทโพบ่ยากครับพี่น้อง เดี๋ยวท่ามันเดือดก่อนครับ โอ้ ผมลืมบอกพี่น้อง ผมสิเติมน้ำเปล่าลงไปนำนะครับ เพื่อแบบว่าลดความเข้มข้นของกะทินะครับ กะทิกล่องหนึ่งก็ถือว่าหลายนะครับ เดี๋ยวท่ามันเดือดก่อนครับ เอาล่ะครับ พอ พอหม้อเดือดนะครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปครับ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะครับ ค่อยค่อยใส่เด้อครับมะขามเปียก แต่ เพราะว่าเราสิใส่บักหูดนำนะครับ คนให้น้ำตาลละลายเด้อครับพี่น้อง หรือสิใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะครับ หอมหอมครับพี่น้อง ขอใส่น้ำปลาอีกนะครับ ใส่ตอนมันเดือดเด้อครับน้ำปลา โอเคครับพี่น้อง อันนี้สิบีบส้มบักหูดนะครับ ลงไป คือสิเป็นตาส้มแท้น้อ บาดนี้เราสิใส่ผักบุ้งเด้อครับบาดนี้ พอเดือดดีแล้วนะครับ ชิมรสได้ที่แล้ว เทผักบุ้งลงไปครับพี่น้อง ผมจริงๆแกงใส่หม้อก็ได้ครับ แต่ว่าผมแกงถ่ายคลิปมัน มันอยากให้พี่น้องเห็นนะครับ ก็เลยแกงใส่กระทะนะครับ เดี๋ยวก็เทใส่หม้อเก็บคือเก่านะครับ เดี๋ยวท่าผักบุ้งยุบนะครับ แล้วก็เราก็สิใส่ นี่ครับ พริกชี้ฟ้ากับใบมะกรูด กินกับข้าวเจ้าร้อนร้อนครับพี่น้อง แล้วล่ะครับส่ำนี้ บ่ยากครับ เพียงแต่ว่ามันยากนำเก็บของกับเตรียมของนั่นล่ะครับพี่น้อง ถ้ามันฟดแล้วก็สิปรุงนะครับ โอเคครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง <coughs> ที่เฮ็ดแนวกินกินแลงครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะเนาะครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกัน อี พี หน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง ThorUbon KhonBanKhame เด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ